วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เรา
องค์การบริหารส่วนตำบลโพนข่าขอเชิญเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่วัดโพนข่า ตำบลโพนข่า อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เชิญพี่น้องร่วมทำบุญ มัจฉาการกุศล ปิดทองพระ ตักบาตรร้อยแปด ตักบาตรพระประจำวันเกิด ขอเชิญชมและเชียร์การประกวดสาวงามจากสิบหมู่บ้าน ที่จะมาประชันโฉมบนเวที ให้พ่อแม่พี่น้องได้เชียร์และให้กำลังใจอย่างเต็มอิ่ม ว่าใครจะได้คว้ามงกุฎนางนพมาศในปีนี้
เอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอกัน
ชมความสามารถและการแสดงออกของน้องๆหนูๆลูกหลานเยาวชนบนเวทีมีแต่ความมัน สวยงามตระการตากับกระทงจากสิบหมู่บ้านที่ส่งเข้าประกวด ว่ากระทงจากหมู่ไหนจะได้เป็นหนึ่งในงานศิลป์ประดิษฐ์ตกแต่งประจำปี ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มาเที่ยวงานร่วมสนุกสนานม่วนซื่นโฮเซลกับคณะรำวงย้อนยุค คณะตำบากคาลิปโซ
อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม
และปิดท้ายด้วยหนังจอยักษ์จอใหญ่ฉายโต้รุ่ง อย่าลืมเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงที่วัดโพนข่าในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนตำบลโพนข่า
ชมเอ่ยชมงามยามเมื่อเธอนั้นสายเอวว่ายิ่งสายเร็วเร็วสายแรงแรงแทบชักดิน ร้อนแรงหนักนะแม่เทพธิดาเดินดิน